เดี๋ยวภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเป็นหนี้กันคุณผู้ชม <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Supermarket Simulator คุณผู้ชม โดยภายในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมมีแผนว่าจะมาเปิดคลังสินค้านิดนึงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดคลังสินค้าเนี่ย เราจะสามารถที่จะจ้างพนักงานมาเติมสต็อกได้คุณผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น NPC แบบนี้เดินเอาของมาเติมให้เราหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเปิดคลังแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีเงินอยู่ที่ 3,800 เหรียญคุณผู้ชม ในการที่จะเปิดคลังโกดังเนี่ยเราต้องใช้ประมาณ 800 เหรียญนี่คุณผู้ชมคลังสินค้านะครับ 800 เหรียญ ถ้าเงินไม่พอเราสามารถที่จะกู้ธนาคารได้นะครับ จริงๆผมก็ตั้งใจว่าจะมา กู้ในคลิปวิดีโอนี้แหละคุณผู้ชมก็คืออันนี้ 2,000 เหรียญแล้วก็เราสามารถเลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนได้ <laughs> เป็นหนี้ของแท้เลยร้านเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกสุดเนี่ยเขาจะสามารถระยะเวลากู้อยู่ที่ 25 วันคุณผู้ชมวันละ 120 ถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมากู้เพิ่ม เดี๋ยวเราเปิดคลังสินค้ากันก่อนดีกว่า นี่เปิดไปเลย หลังจากนั้นนะครับเราสามารถขยายได้แล้วก็ผมรู้สึกว่า คลังสินค้าเนี่ยเราต้องซื้อเป็นพวกชั้นวางของเข้าไปด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง อ๋อมีแค่เนี้ย <laughs> ทำไมมันเล็กจังเลย โอเคเราจะต้องซื้อเชลฟ์มาวางก่อนนะคุณผู้ชม เชลฟ์มาวาง เฟอร์นิเจอร์ นี่ก็จะเป็นพวกชั้นวางสินค้าพวกนี้นะครับมีขนาดเล็กแล้วก็ ขนาดใหญ่ ผมเอาขนาดใหญ่มาสัก ลองสัก2อันก่อนแล้วกัน กดสั่งซื้อมาเลย คลังสินค้าเราคุณผู้ชม แล้วไหนด้านหน้าด้านหลังนี่ด้านหน้านะครับ ปึ๊บมาเป็นไง ไหนอีกอันนึงนะครับ จะได้เก็บของได้เยอะๆนิดนึงโอ้ดีนะผมซื้อมาแค่2อันคุณผู้ชมเพราะว่ามัน2อันมันก็เต็มพื้นที่แล้ว จริงถ้าเราอยากจะวางได้มากกว่านี้เราต้องขยายร้านก่อน เป็นไง เดี๋ยวผมลองดูก่อนคุณผู้ชมว่าถ้าสมมุติว่าเรากดสั่งสินค้าเนี่ย สินค้ามันจะไปเรียงอยู่บนชั้นเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้เราต้องการชีสเพิ่มขนมปัง ซีเรียลแล้วก็ มีนมนิดนึงนะครับนมก็เหลือน้อยแล้ว กดสั่งสินค้าไป ก็ ของก็ไปอยู่หน้าร้านเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ว่าคลังสินค้ามันช่วยยังไงอะครับ เดี๋ยวเราลองจ้างพนักงานดูก่อนพนักงานคลังสินค้า จ้างได้ไหมนี่ไงจ้างได้แล้ว เป็นยังไง เอ้ย ตอนนี้เรามีพนักงานเติมสินค้าอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไง <laughs> นี่เป็นไงนี่เติมชีสให้เราเอง วันละเท่าไหร่เนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้และไอ้คลังสินค้านั่นคือมีประโยชน์อะไรวะ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเปิดร้านวันนี้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชม แล้วก็ผมตั้งใจว่าจะ ขยายร้านเพิ่มด้วยนะครับผมเห็นในหน้าร้านค้าเนี่ยมันมีเป็นเคาน์เตอร์อัตโนมัติด้วยนะคุณผู้ชมก็คือคิดตังอัตโนมัติไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องขยายปรับเปลี่ยนร้านนิดนึงนะครับย้ายตรงนี้มาตรงมุม นะ วางไม่ได้แฮะเดี๋ยวนะ นี่เป็นไงสุดยอด เดี๋ยวเราต้องย้ายชั้นนี้มาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้น่าจะวางได้อีกชั้นหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็ด้านหน้านู้นอีกชั้นหนึ่งซึ่งเราต้องซื้อเพิ่มอีก2อันใช่ไหมหรือว่าอันนี้เราจะวางตรงมุมดี ถ้าวางตรงมุมมันก็จะขวางหน้าร้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองซื้อมาก่อนนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันอยู่ตรงมุมเหรอ เป็นอันนี้ กับชิ้นใหญ่นะครับ2ชิ้น ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ตรงมุม เดี๋ยวนะถ้าวางตรงมุมมันก็ได้แค่นี้คุณผู้ชม ผมว่าเอาแค่นี้ดีกว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเผื่อจะเอาอะไรมาวางปิดนะครับ นี่พนักงานเราเป็นไงแน่เติมสินค้าเสร็จก็เอาของมาทิ้งโอ้โห สุดยอด ตรงนี้วางไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเราต้องขยับ ตู้เย็นออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอานี้ไปวาง นี่แล้วก็เอาตู้เย็นเล็กออก เดี๋ยวเอานี้วางไว้ตรงนี้ ตู้เย็นเล็กวางได้ไหมเอ้ยวางได้โอ้โหพอดีเลย แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเรามาซื้อเป็นอันนี้ก็หน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเป็นเขาเรียกอะไรนะ ใบอนุญาตนะครับในการขายสินค้าเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ร้านเราใหญ่ขึ้นแล้ว ใบอนุญาตอันนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ จัดไป2ใบอนุญาตเลยแล้วกัน อุ้ยจริงๆเราควรซื้อตู้เย็นเพิ่มด้วยเนี่ยตังค์เหลือ800แล้ว <laughs> พอหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าใหม่กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมมีพวกน้ำอัดลมเหรอ น้ำอัดลมน้ำส้ม มีน้ำเป็นแพ็คด้วยนะครับแล้วก็มีพวกเค้กอุปกรณ์ทำเค้กขนมลูกอม ต่างๆนานา ผมว่าเราคงต้องซื้อตู้เย็นเพิ่มแล้วแหละเพราะว่ามันมีแต่ของที่ต้องแช่ตู้ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหไม่มีที่จะวางเลยเดี๋ยวนะเอาไว้ด้านหน้านี้ได้ไหม มันจะขวางไหม นี่ ก็ได้นะ ก็ได้นะคุณผู้ชมเดินมาหยิบของตรงนี้แล้วก็ไปคิดตังค์เพราะว่าเดี๋ยว ผมไม่รู้จะไปวางตรงไหนแล้วตรงนี้ก็จะมีเกลือนะครับมีน้ำส้มน้ำโซดาโซดา2อัน นี่แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยโซดาน้ำแพ็ค6ขวด น้ำแอปเปิ้ลนะครับเค้กธัญพืชจัดมาอย่างละอันเลยแล้วกัน เดี๋ยวพนักงานขนของเราว่างคุณผู้ชม <laughs> ต้องหางานให้ทำอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวไม่คุ้มค่าแรงนะครับ อันนี้สปาเกตตี้ชีสก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวนะแป้ง นี่ขายดีมาก เนี่ยคุณผู้ชมที่ผมบอกนะครับเป็นโต๊ะคิดเงินอัตโนมัติราคา900เหรียญเอาเลยไหมผมอยากรู้ว่ามันอัตโนมัติยังไงนะครับอาจจะให้ลูกค้าเป็นคนมาคิดเองหรือเปล่า โอ้โหแต่ว่าแบบ ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนดี <laughs> ร้านมันแคบเหลือเกินเดี๋ยวนะ ตรงนี้ได้ไหม เอ๊ะมันกลับด้านหรือเปล่าคุณผู้ชม อันนี้มาทางนี้ปุ๊บคิดตังเดี๋ยวกลับฝั่ง ถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาไว้อย่างนี้ นี่ใช่ไหมก็คือคิดตังฝั่งนี้แล้วก็ใส่ถุงด้านนี้ ลองดู เปิดไฟก่อนร้านมืดมาก แล้วก็รู้สึกว่าร้านเรามันจะค่อนข้างมืดแล้วคุณผู้ชมเราอาจจะต้องซื้อไฟเพิ่มนิดนึงไฟเพดานนะครับสัก2ดวงมีลำโพงด้วยนะ เอาไฟมาก่อน ไฟอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณผู้ชมหาของไม่เจอ <laughs> ไฟเราอยู่ไหนวะไม่รู้ว่าพนักงานเรายกมาเก็บในคลังสินค้าแล้ว สั่งไฟมาแล้วไฟหายคุณผู้ชม <laughs> เอาไฟหายไปไหนอะ อ๋อกดสั่งไม่ได้เกิน3 ทุ่มแล้วปะโถเอ้ย นี่ไงเป็นไงผมว่าแล้วนะครับก็คือต้องให้ลูกค้าบริการตัวเองนะสำหรับไอ้โต๊ะคิดเงินอัตโนมัติเนี่ยก็ดีนะ แล้วก็จ่ายตังเองคิดตังเองขอบคุณครับผม อ๋อผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่เคยวางใน shelter เนี่ยเขาจะเอาไปเก็บในที่คลังสินค้านะครับเพราะฉะนั้นครั้งแรกเราอาจจะต้องวาง เป็นไกด์นำทางให้เขาก่อนว่าสินค้าอะไรอยู่ตรงไหน อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขาถึงจะเอาไปเติมนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเรียงสินค้าสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนที่ผมจัดเรียงเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วละกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
1 hour later.
โอเคจัดร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเป็นพวกเครื่องดื่มแล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยผมจะเอาไว้ตู้นี้ทั้งหมดเลยเวลามาเติมสินค้าหรือว่าเวลาลูกค้ามาหยิบเนี่ยก็จะได้มาหยิบจากตู้นี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สินค้าใหม่ก็เอาไว้ทางด้านนี้เป็นพวกคุกกี้เป็นพวกช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีน้ำแพ็คด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาจบวันกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้นะครับขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราเอาตังไปลงทุนกับร้านเราใช่ไหมเปิดมาก็เปิดร้านเลยแล้วก็เดี๋ยวไป สั่งสินค้าเพิ่มที่เรากดใส่ตะกร้าไว้เมื่อคืนคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเอาไฟไปติดเพดานนิดนึงคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะมืดมากเลยเดี๋ยวนะ ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ จะได้สว่างสว่างหน่อยเพราะว่าตอนฟ้ามืดเนี่ยมันมืดมากอ่ะไฟรุ่นนี้เป็นรุ่นบลูทูธคุณผู้ชมไม่ต้องต่อสายไฟอะไรทั้งนั้น <laughs> แค่วางก็ใช้ได้เลย โอ้โห มันจะทันสมัยอะไรขนาดนี้ ในระหว่างที่พนักงานเรากำลังทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีร้านและก็พื้นนิดนึงคุณผู้ชม มันมีการตกแต่งด้วยนะ สีร้านของเราอยากได้เป็นโทนอะไรดีล่ะ สีขาวเหรอ สีชมพูก็สวยนะคุณผู้ชมออกแนวแบบเรียบหรูเรียบหรูอะไรประมาณนั้นนะ สีเข้มๆผมว่ามันอาจจะทำให้ร้านเรามันดูมืด เพราะฉะนั้นผมอยากได้สีอ่อนๆหน่อย เอาเป็นอะไรอะ ที่ผมเล็งก็ไม่มีสีชมพูนะครับ มีสีขาว สีขาวไหมสีขาวก็ดีนะ เอาอะไรดี เอาลองสีชมพูก่อนดีกว่านะครับ นี่แล้วก็เป็นพื้น พื้นเนี่ยผมอยากได้เรียบๆหน่อย พื้นขาวมันก็จะขาวเกินไปไหมอ่ะลองดูนะครับ400 เหรียญจัดไป อันนี้เป็นพื้น เปลี่ยนยังไง โอ้ต้องเปลี่ยนทีละแผ่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย <laughs> ผมนึกว่ากดทีเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนทั้งร้านให้เลย โอ้โห ตาย ตายแบบนี้ <laughs> เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ผมนึกว่ากดซื้อทีเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนทั้งร้านเลย บ้าเอ๋ย อันนี้โอ้โห อันนี้ก็ทีละแผง ทาสีนี่สีชมพู แน่ ดูสวยงามขึ้นไหม แต่ว่าน่าจะทาได้แค่ไม่กี่แผง อ่ะทาไป น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย คุณผู้ชม อ่ะหมดแล้วนะครับ แน่ เดี๋ยวเปิด ฟังไม่ได้ด้วยเปิดไฟหน่อยก็สวยดีนะ คุณผู้ชม ร้านสีชมพู แต่ว่าจะต้อง มันจะเปลืองตรงพื้นนี่แหละ เพราะว่า200เหรียญเนี่ยมันปูพื้นได้แค่นิดเดียวเองอะ ลูกค้าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันเลยดีกว่า สำหรับวันที่24คุณผู้ชมเราเดินทางกันมาจนถึงวันที่24แล้วนะ วันนี้ก็ยังขาดทุน น่าจะยังขาดทุนเหมือนเดิมเพราะว่าเราเอาตังไปซื้อพวกสีพวกพื้นด้วยใช่ไหมแล้วก็ของลงร้านต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้กำไร